ครับสวัสดีครับ ทุกคนครับวันนี้ ทดสอบหวยลาวครับ นี่เป็นหลักหน่วยบน หวยลาวนะวันนี้วันที่18ใช่ไหมครับ มี ถามมาว่ามีหวยลาวไหมอาจารย์ก็เก็บสถิติมาลองคำนวณดูครับ ดูสถิติหลักหน่วยนะเมื่อกี้หลักสิบเราดูไปแล้วนะ นี่เป็นสถิติ เริ่มแต่งวด20นี่นะ เด่น8 3 7 9 0นะเอา5ตัวนะ ทดสอบอย่าเพิ่งเล่นนะครับอาจารย์ยังไม่เคยทำหรอกนะเสี่ยงเกินไป ออก48นะครับ หน่วยบน1 7 8 5 9ออก31เป็นคำนวณย้อนหลังนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะ0 1 2 3 4ออก70นะ8 7 4 3 6ออก18นะ หลักหน่วยบนนะครับ6 9 0 5 8ออก96 25ครับ7 8 1 2 9ออก38เมื่อต่อมาครับ2 0 9 1 8ออก22นะตรงนี้นะ28ครับ5 3 4 2 6ออก25 19 9 3 4 8 7ออก39เป็นการทำนายย้อนหลังนะครับคำนวณย้อนหลังนะอย่าเชื่อนะ อย่าเพิ่งเล่นนะครับ เล่นก็เล่นตัวละบาทก็พอ30ครับ2 0 1 4 3ออก12งวดที่31ครับ37เน้น3เน้น7นะ ลอง415นะครับ30นะคืองวดวันที่18 กุมภา นะ65ครับ ไม่รู้จะมีหวาดเสียวกันหรือเปล่าเนาะ ลองดูนะครับชุดนี้นะ ดูกันเพลินๆนะ จะซูมให้ดูอีกทีครับไม่ใช่มอมเมานะแต่ว่ามีคนถามมาอาจารย์ก็อยากจะทำที่เห็นเขาเล่นกันนะ เนี่ยครับ ดูก่อนนะ18 กุมภาพันธ์65ครับ73 77 74 71 75 33 37 34 31 35 53 57 54 51 55 2 3 2 7 2 4 2 1 2 5 9 3 9 7 9 4 9 1 9 5ครับ นี่นะ ครับ จับตาดูครับลองดูนะอย่าเพิ่งเล่น เพิ่งทำงวดแรกครับไม่เคยทำหวยลาวมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองหวยฮานอยด้วยฮานอยมีกี่รอบนะ4 รอบเหรอฮานอยนี่ โอเคครับ ทดสอบนะครับไม่ได้ ตั้งใจนะ